นี่นะคะเขาเริ่มเก็บไปหนึ่งรอบแล้วนะคะหนึ่งรอบแล้วเนี่ย นี่นะคะ นี่นะคะเขาเก็บไปละเนี่ยดู อืม แต่ว่าก็ เขาเก็บไปลูกใหญ่ๆไปละ เนี่ย ก็ยังมีนะคะเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมาดูนะคะมา มาดูเขาเก็บนะคะ เมื่อกี้ซื้อไปสี่ลูก นี่นะคะเยอะมากนะคะ เยอะมากเนี่ย ลูก เยอะมากเลย ดอกไม้นะคะดอกไม้ทุ่งนา โอ้ยต้นมันก็เนี่ยค่ะใบมันก็ตายแล้วเนี่ยใบ ใบมัน อืม อันนี้นะคะลูกนี้ใหญ่เลยนะเนี่ย เห็นไหมลูกเนี่ยอืมสามลูกนะคะเนี่ย สามลูก อืม เยอะมากนะคะเนี่ยโอ้ยเนี่ย อืม เยอะมากเลยข้างในเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ยลูกนี้ลูกนี้ก็อุ้ย ลูกนี้สุดยอดเลยเนี่ยลูกนี้สุดยอด อืม ใหญ่มากนะ เนี่ยลูกนี้ใหญ่มาก อืมดูต้นมันตายแล้วนะคะเนี่ย โอ้ยเต็มเลยเนี่ย ลูกใหญ่ๆอันนี้เขายังไม่เก็บเลยเนี่ยลูกใหญ่ๆ อันนี้ต้นมันตายเหรอคะต้นมันตายแล้วมันยังไม่แก่ใช่ไหม ลอง น่ะดูเนี่ยลูกใหญ่ๆเลยนะคะเนี่ย ลูกใหญ่ๆอันนี้ใหญ่ๆเลย ต้นมันตายนะคะต้นมันตายแล้ว เยอะมากเนี่ย เออเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาชมเขาเก็บแตงโม นี่ดู อืมเนี่ยต้นมันตายแล้วเนี่ย ต้นมันตายแล้วก็เหลือแต่แบบนี้เนาะแบบนี้ดู อืม เยอะมากแล้วค่ะเนี่ยอืม ไม่เคยเห็นหน้าสวนแตงโมนะคะแต่เพิ่งมาเห็นเนี่ยค่ะ เนี่ยลูกลูกใหญ่มากนะคะใหญ่มากนะคะนี่ฝ่ามือนะคะเนี่ย แต่ว่ายังใหญ่ไม่หมดนะคะใหญ่มากเลย อันนี้นะเนี่ยเนี่ยเยอะแยะเลยนะคะน้อง อืม ใหญ่มาก เนี่ยเต็มเลยนะคะเนี่ย เยอะมากนะคะเนี่ย โอ้ย เนี่ยนะคะเนี่ยเป็นแฝดเป็นแฝดเลยนะคะเยอะมาก สวนแตงโมนะคะมีเห็ดด้วยนะคะเห็ดอะไรเอ่ย เนี่ยลูกใหญ่ๆโอ้ใหญ่มาก นี่ก็มีเห็ดด้วยนะคะ โอ้ยอันนี้ใหญ่มากเนี่ย อันนี้ใหญ่มากเลย อืม อันนี้ใหญ่ๆนี่มันแก่หรือยังคะ แก่แล้ว โอ้ ฮะ สุดยอดเนี่ย อืม เออเนี่ยใหญ่ๆเลยเนี่ยโอ้อันนี้นะคะใหญ่มากนะคะนี่ฝ่ามือเราเนี่ยค่ะเนาะยังไม่หมดเลยนะคะใหญ่ ใหญ่สุดๆเนี่ยเนี่ย โอ้ เนี่ยเยี่ยมยอดไปเลยนะคะใหญ่มาก ใหญ่มากเยอะแยะเลยเนี่ยเยอะแยะเลย เยอะมากเนี่ย ไม่หมดเลยนะคะเนี่ยโอ้ยดู ดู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  ชมไม่หมดนะคะมันเยอะเกินเนี่ยอืม ลูกนี่ก็ใหญ่มากมากเลยเนี่ยอืม อืม อันนี้นะคะใหญ่เนี่ยเนี่ยก็ใหญ่มาก อันนี้นะคะ ลูกงู ว้าวอันนี้ลูกลูกใหญ่มากเลยเนี่ยใหญ่สุดๆเลย อันนี้ฝึกฝีมือนี่ยังไม่หมดเลยนะคะเนี่ยโอ้ยเนี่ยสุดยอดนะคะใหญ่ ว้าวเมื่อกี้ไปซื้อยังไม่ใหญ่เท่านี้นะใหญ่ โอ้ สุดยอดนะคะมันเยอะมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาช่วยเขาเก็บเนาะดู โอ้ลูก ว้าวดูลูกนี้อืม ลูกนี้มันใหญ่เกินต้านเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยเต้วทุเรียน ดูดูเออไม่ใช่ทุเรียนนะคะอ่าแตงโมเนี่ยแตงโมแตงโม ว้าว สุดยอดนะคะเนี่ยโอ้ย ฉันน่ะ ตะลึง สุดยอดสุดยอด เยอะมากเนี่ย นี่นะคะเรียงกันนะคะดู ดูดูดูอืมเยอะไม่เยอะดู โอ้ยเยอะมากเนี่ยนี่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  นี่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  สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ